ดิ นั่นเห็นไหมพระพุทธเจ้า มีความเมตตา ต่อพระนางมหาประชาบดี เห็นไหมไม่อยากให้เขามาบวช กลัวว่าความยุ่งเหยิงวุ่นวายจะเกิด นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็ตาแก่พระอานนท์ ถ้าผู้หญิงบวชในศาสนา ความเสื่อมของศาสนาจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเห็นไหม สมมุตินะถ้าเกิดว่ามีหมื่นปีก็จะเหลือห้าพันปี จากห้าพันปีก็เหลือสองพันห้าร้อยปี ค่อยลดลงไปเรื่อยค่อยลดลงไปเรื่อย เห็นไหมถ้าผู้หญิงบวชในศาสนาจะเป็นอย่างนี้ ก็ความเมตตานี่กับพวกเราอะ นั่นมรรคผลนิพพานมันไม่ได้เกี่ยวกับมาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่มันอยู่ที่ใจอยู่ที่หัวใจของพวกเรา นั่นเดี๋ยวความเมตตาเห็นไหม ร้องไห้ นางมหาประชาบดีก็ร้องไห้ นั่ง ไม่เสวยพระกยาหาร ตากแดดตากฝนตากลมอยู่งั้น จนพระอานนท์ทนไม่ได้ กราบ อ่อนวอนทูลพระพุทธเจ้า ให้พระนางมหาประชาบดีบรรพชาเป็นภิกษุณีนั่นแหละครั้งแรก ครุธรรมแปดประการก็เลยเกิด กับพระนางมหาประชาบดี ใช่เขามรรคผลนิพพานก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสตรีเพศหรือบุรุษเพศเพราะมรรคผลนิพพาน มันเกิดขึ้นที่หัวใจตรงนั้น ใจมันตัดขาดจากบุรุษเพศสตรีเพศใจมันตัดขาดจากรักจากชังใจมันวางภาระได้แล้วก็ปรมังทุกขัง มันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายมันก็จริง แต่เห็นไหมถ้าความเมตตาของพระพุทธเจ้านี่เสมอไปหมดเสมอไปหมดนะ ไม่ได้ไปเกี่ยวนะไม่ได้ไปบอกว่าเป็นเป็นความหลงนะคือเสมอเสมอด้วยเหตุด้วยผล นั่น ไม่ใช่ว่าเสมอด้วยความหลงนี่เสมอด้วยเหตุด้วยผลสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ก็เห็นไหมล่ะ ก็เมตตาเมตตาพระอานนท์เอ้ยเมตตา พระเทวทัตเนี่ย เขาเมตตาขนาดไหน ทั้งดูด่าว่ากล่าว สารพัดก็ได้ความเมตตาแต่พระเทวทัตไม่ยอมฟังนะเห็นไหม นั่นก็ความเมตตาอีก นั่นเมตตาไม่ได้บรรหลงนี่ใช่ไหมล่ะ ดูด่าว่ากล่าวก็ดูด่าว่ากล่าวด้วยความเมตตา นั่นนี่ที่พวกเรานี่ไม่เข้าใจอีกก็บอกว่า ครูบาอาจารย์ดูด่าว่ากล่าวเหมือนเรานี่ดูด่าว่ากล่าวก็บอกว่าโอ้ พระอะไรชอบดูว่ะแล้วดูเรื่องอะไร นี่ก็คือธรรมนี่ก็คือพระวินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาเป็นหน้าที่ของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาที่จะรักษาร่วมกัน จะไปให้ใครรักษาให้เรา นั่นอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้านี่ก็คือธรรมก็คือวินัยนี่ แต่ว่าตัวแทนมันก็ไกลเออนี่คือพระพุทธเจ้า นั่นพระกายจากก็ไปแล้วแตกสลายไปตามกาลเวลานี่นี่ของแท้ก็คือธรรมก็คือวินัยก็รักษาดิถือทูลไว้ที่ ปฏิบัติตามดิ มันถึงถูกอ่ะ แต่พระเราไม่ได้เอาแบบอย่างที่ดีนี่มามาปฏิบัติแล้วมาสอนโลกสอนสงสารเจ้าอะไรมาสอนโลกสอนสงสารเขานั่น มันก็ต้องเอาแบบอย่างที่ดีตัวนี้มันมีค่ากว่าคำสอน เคารพธรรมเคารพวินัยก็เหมือนเคารพพ่อแม่ นั่นประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยก็เหมือนประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ อ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัยก็เหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็เป็นแบบอย่าง ที่สอนโลกสอนสงสารเขาด้วยการกระทำ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เป็นตัวอย่างให้โลกให้ให้โลกให้สงสารก็ได้เห็น เพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนมันก็สมบูรณ์บริบูรณ์ไปหมดแล้วจะว่าไง ที่พวกเราไม่ยอมดิ บวชมาหน่อยก็วางก้างว่าตัวเองเลือกตัวเองประเสริฐก็มากราบมาไหว้ เดี๋ยวก็ไปทำกำลังของขังขายไปเจิมหน้าผมหน้าผากไปเจิมหน้าใต้หน้า ล่างหน้าบนเขาให้เห็นไหมมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมา เป็นผู้พิเศษได้ไง นั่นพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์นั่นเป็นผู้พิเศษ ที่พวกเรานี่เป็นผู้ปฏิบัติตาม เป็นลูกที่ดีรักษาไว้ซึ่ง ธรรมซึ่งวินัยนั้นถูกต้องดีงามที่สุด นั่นแหละทางเดินที่เป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางเดินนี้ถูกต้องดีงามเรียกว่ามรรคแปด ศีลสมาธิปัญญาเพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนั่นเข้าสู่อริยะบุคคลชั้นต้นชั้นกลางขั้นสูงและสูงสุด โสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์ในปัจจุบันไม่สงสัย พวกเราไม่ทำ ยุแยกแยะก็ไม่เป็นก็เป็นความหลงไปเสีย เมตตาสติเพกก็เป็นความหลงไปเสียนั่น พอเราเทศหน่อยว่าไม่เห็นเลยดีอานนท์ก็บอกว่าเราประมาทเราประมาทใคร พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ไม่เห็นเลยดีอานนท์ถ้าเห็นแล้วพระเจ้าข้าถ้าเห็นก็จะพูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยแล้วพระเจ้าข้า นั่นพึงตั้งสติให้ดีอย่าหวั่นไหวไปตามอากัปกิริยาที่มีมายาของเธอ แต่ว่าไง ก็เราบวชมาแล้ว ทำไมเคารพธรรมเคารพวินัยแล้วจะเคารพอะไร นี่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมาก็ต้องเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่งั้นมรรคผลปฏิภาณก็ไม่เกิด พวกท่านทั้งหลายทั้งหลายจะอวดอ้างประกาศว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัยแล้วจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามใครล่ะ นี่คือต้องแยกแยะ นี่เราไม่ประมาทใครนะ เพียงพูดให้ฟัง พูดในสถานะที่ลูกที่ดี ศากยบุตรพุทธชิโนรสนั่นพูดให้ฟัง แล้วเราก็เป็นตัวอย่าง ทำให้เห็นด้วย นั่น ทำมาดีแล้วหลายปีแล้วก็ทำให้พวกเราเห็นด้วย นี่แบบนี่แผน เห็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับหลานได้พฤติปฏิบัติต่อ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 กันไป มันก็จะลงกันได้ยังไงถ้ามันเป็นพระที่นอกรีต เป็นพระที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัย เป็นพระที่ไม่เคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เราจะไปกราบไหว้ มันก็เสียประโยชน์มันนี่ประโยชน์ใดๆ นี่เราพูดให้ฟังตรงๆนะไม่ได้มาจับจ้องพระครูอาจารย์หรือพระรูปหนึ่งรูปใดนะ นี่เรื่องนี่คือเหตุผลนี่เรื่องของการสร้างคุณงามความดี นี่คือเหตุผล พระก็ต้องเป็นแบบอย่างเป็นแบบเป็นแผนที่ดี สอนก็สอนตามธรรมตามวินัยตามแบบตามแผนนั้นนั้น เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็พึงกราบพึงไหว้ และปฏิบัติตามต่อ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 กันไปต่อไปเรื่อยๆช่วยลูกช่วยหลาน มันถึงถูก มันจะว่าฉันศรัทธานี่ ศรัทธาแบบไหน ศรัทธาด้วยกามราคะหรือไม่ เราต้องแยกแยะ ฉันศรัทธาพระอาจารย์รูปนี้ฉันศรัทธา ฉันจะกราบไปไหว้ไปฟังเทศน์และฉันมีความสุข พวกเธอแยกแยะเป็นหรือไม่ ศรัทธาด้วยความหลง หรือศรัทธาในธรรมในวินัย ส่วนมากมันแยกแยะไม่ได้นั่นเรื่องของเรื่องมันส่วนมากจะเป็นศรัทธาด้วยความหลง นี่เราเป็นมาก่อนที่พูดนี่ ไม่ใช่ว่าเราไปประมาทจับจ้องพระครูอาจารย์หรือหมู่คณะหรือใครใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าเราไม่อยู่ในธรรมในวินัยแล้วเราเราจะบวชมาทำไม นี่ทางเดินเพื่อมรรคเพื่อผลจุดจุดนี้ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ทางเดินที่จะเข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน มันไม่มีทางอื่นนะ ทางมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เพียงเคารพในพระพุทธเจ้ากิเลสก็ถูกเผาเป็นไปบางส่วน ถูกเผาไปแล้วไปบางส่วนเป็นบางส่วน เผาไปแล้วแล้วค่อยเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆด้วยการประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตน ในธรรมในวินัย ในครูบาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพ เพราะท่านอยู่ในธรรมในวินัยมันก็ต้องพร้อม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 ไปหมด